ละ10 บาทพี่น้องมึงเนี่ยมันบักไงบักมี่ มึงเนี่ย ผักกาดดอกกำลังงามๆเนาะ กวางตุ้งฮ่องเต้
เพราะเพิ่นได้ซื้อ
ปูบ้านเฮาเด้นี่พี่น้อง ตัวน้อยนี่โลละ100พี่น้อง ตัวใหญ่โลละ120เบิ่งเนี่ยกำละ10 บาทพี่น้องกำบักใหญ่มึงเนี่ย กระโพดโพเนาะ เบิ่งบรรยากาศตลาดพี่น้องตลาดแลง ตลาดแลงวันเสาร์เด้อพี่น้อง มื้อนี้มีบุญ เสียงมาถาเบิ่งรถแห่พี่น้อง มาถาเบิ่งรถแห่แล้วก็ มาเบิ่งตลาดนำ แม่ค้ากำลังสิวางของมาเลงเปงปางพี่น้อง อันนี้ร้านขายหมูเพิ่นก็บ่ทันได้เปิด ว่าเดี๋ยวออกมากำลังเตรียม อันนั้นเป็นร้านขาย ปลาย่างเด้อพี่น้องเมียงปลา แล้วก็ต่อไปพุ่นเป็นร้าน ขายน้ำเต้าหู้ แล้วก็ร้านขายผัก ผักบ้านเฮาพี่น้อง ผักเพิ่นปลูกเองเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่น้อง ผู้มาก่อน แม่ค้ามาก่อนก็ได้ขายก่อนพี่น้องนี่ เพิ่นมาก่อนเพิ่นก็มาบ้างใด เอออันนี้ก็เป็นผักปลูกเองปลอดสาร ปลูกเองขายเองจ้ะ มัดละ10 บาทพี่น้องมึงเนี่ยมันบักไงบักมี่ มึงเนี่ย ผักกาดดอกกำลังงามๆเนาะ กำลังงามๆอันนี้ กวางตุ้งฮ่องเต้พี่น้องกันเฮาซื้อในห้างนี่ในโลตัสในท็อป แพงเด้แพงเด้นี่จ้ะอันนี้10 บาทพี่น้อง เป็นตะซื้อค่ะ อันนี้เป็นผักเฮาผักในหัวในสวนเฮาเนาะ ส่วนบักฮุงนี่ เที่ยวก้อนนี่ซื้อนำเพิ่นแบบสุกหวานดีเนาะ
มีลี่ได้ทุกกองงอกเลย
บ่
เพิ่นว่าเพิ่น
อันบักฮุงฮอลแลนด์พี่น้องมะละกอฮอลแลนด์ แม่ค้ามาก่อนก็ได้ขายก่อนว่างก่อนก็ได้ขายก่อน ขายหยังเนาะรอบแรกนี่
ขายปูจ้า
ปูนาพี่น้อง
จ้าประเดิมปูจ้า
จ้ะถุงเท่าใดบุ
ถุงละ20จ้ายายเฒ่าเพิ่นสิคนเอามา
ตัวใหญ่โอ้ โอ้โพดโพเนาะผู้เฒ่าขาย
ไปขายของกันมาแล้วกับเมีย
เออว่าไง
เพราะเพิ่นได้ซื้อ
ปูบ้านเฮาเด้นี่พี่น้อง ปูนาบ้านเฮาถุงละ 20 บาท ผลงานของผู้เฒ่าเนาะ โอ้ย คึดฮอดเฒ่าแม่ จ้ะ คึดฮอดเฒ่าแม่เด้
แม่ โลละ 100 กับโลละ 120 แม่
แล้วก็ปลา เดี๋ยวนี้ปลาก็เริ่มออกหลายแล้วเด้ เออ ปลาก็เริ่มออกหลายแล้วเด้ ทุกมื้อนี้เนาะ เกี่ยวข้าวแล้ว โลละ 120 ตัวน้อยนี่โลละ 100 บ่แม่ค้า จ้ะ ตัวน้อยนี่โลละ 100 พี่น้อง ตัวใหญ่โลละ 120 จ้ะ อันนี้ปลาเพิ่นสาเนาะ ปลานาเฮา วุ่นวายซ้ายสะจักหน่อย ตลาดมื้ออันบุญมื้องานเนี่ย
จ้าก่อนจ้า จ้า เอาจ้า มาจ้า หยังทางนี้ พุ้นแม่จ้า ไปทางพุ้น เอาจ้า จ้า
ตลาดมื้อมีรถแห่พี่น้อง ผู้มาก็หาหม่องจอดหา แต่เก่าเพิ่นเคยขายนี่ นี่ ร้านเนื้อนี่ หม่องเก่าเพิ่นนี่ หม่องนี้ เพิ่นบ่เปลี่ยน เพิ่นบ่ เออ หม่องหมานเพิ่น เพิ่นบ่เปลี่ยนหม่องพี่น้อง อันนี้พ่อค้าขายเนื้อ จังใดเนาะ ได้ขายบ่เนาะมื้อนี้ เพิ่นสิม่วน ว่าเพิ่นสิค่าฟ้อนแหม เพิ่นม่วนแหม
คนก็ยังมักม่วนติ
แม่น เห็นรถแห่มานี่ คือสิไปนำรถแห่ซ้ำบูพี่น้องเอ้ย พ่อค้าขายเนื้อ อันนี้ก็ <laughs> มาถ่าเบิ่งรถแห่ เออ เทิงบุญเทิงตลาดมื้อ อันตลาดมื้อ อันมื้อบุญพี่น้อง ตลาดมื้อรถแห่ คึกคักขนาด คึกคักนำรถแห่ เอาเทิงลูกเทิงหลานบ้านพี่น้องเอ้ย คุณแม่ค้าวางของแล้วก็มานั่งถ้าเบิ่งรถแห่พี่น้อง เอา เอา พ่อซื้อใหม่แล้วล่ะ โต๊ะก็ได้ มา เป็นตาแซ่บแต่ม้ามเนาะ เว้าเลี้ยงม้ามซั่นดอก คือเป็นตาแซ่บแท้ซั่นดอกว่า
มาแม่เด้อ
เอา คือมาคนละคัน อุปกรณ์กับเนื้อคือมาคนละคัน
ไอ้เด็กหน่อยมาส่ง
บ่ โอ้
เขาส่งลายมือแล้วพวกไร
ผู้เฒ่าแก่แต่อุปกรณ์บ่
เขาว่าเจ้าซ่าเขาเลยมาส่ง
ถูกต้อง
โอ้ ตายละบาด 48,000 ว่าซั่น บ่ได้แท้เพิ่นเอาเนื้อใหม่ๆ สดๆ ตัวนี้มาส่ง พ่อค้านี่มาลัดเลย มาลัดตลาดเลย
แม่น
สวยมาสวยพอดี
เอ้า กางเฮ็ดหยัง มันบ่ มันเซาแดดแล้ว
เอกลักษณ์ มันเป็นเอกลักษณ์
แห่มานี่จ้า แม่นจ้า แต่ว่าเพิ่นสิทอดวัดนี่ แต่ว่าเพิ่นสิแห่ไปบ้านเจ้าภาพ
ตั้งลำซื่อๆ บ่นี่
กำลังสิโผล่ออกมานั่น กำลังโผล่ออกมาแล้ว
ไปตั้งลำซื่อๆ ตั้งขบวนนู่น
ตลาด พามาเบิ่งความวุ่นวายในตลาด มื้อบุญพี่น้อง ตลาดแลง เทิงคนมาถ่าเบิ่งรถแห่ เทิงแม่ค้า โอ้ย บักถั่วเหลือกำเดียวเลย โอ้ย เบิ่งแน่พี่น้อง กำละ 10 บาท เหลือกำเดียว นี่แหละ คันเอาไปตำนี่คักเลยเนาะ
แม่นจ้า คันตำพอดีอยู่ คันไปเฮ็ดแนวอื่นมันก็จะ
เออ มันอยากบวมเนาะ
จ้า ไปตำนี่พอดี
เบิ่งแน่ กำละ 10 บาทพี่น้อง กำบักใหญ่มึงเนี่ย กระโพดโพเนาะ ขายถืกคัก บักแตงเพิ่นก็ปลูกเองพี่น้อง
จ้า
ปลูกเองไง ถุงละ 20 บาท หกหน่วยละ ถุงบักใหญ่ บ้างแล้ว อันนี้บักถั่วปี บักถั่วปี บักถั่วไฮ่เฮา จ้ะ อันนี้แม่ค้าพ่อขายบ่ทันได้มาอยู่พี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยสิพามาเบิ่งว่ามื้อนี้แม่ค้าสิหลายบ่ เพราะว่ามันเป็นมื้อบุญพี่น้อง